เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สะเทือนเจลีกประธานทีมยักษ์ญี่ปุ่นเดินทางสู่เมืองทองคว้า FM ของไทยวีระเทพป้อมพันธุ์เลยนะ โดยงานที่ผมหลังจากสร้างความฮือฮาไปทั้งอาเซียนสโมสรบุรีรัมย์ประกาศปล่อยตัวสุภโชคสารชาติไปร่วมทัพฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรลุยศึกเจลีกเลกที่ 2 ซึ่งทางมิกามิประธานสโมสรคอนซาเลซัปโปโรหลังจากเปิดตัวสุภโชคสารชาติชูเสื้อซัปโปโรที่รังปราสาทสายฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการรายงานล่าสุดนั้นมิกามิจะเดินทางไปยังสนามทันเดอร์โดมสเตเดียมรังเหย้าของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัววีระเทพป้อมพันธุ์กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยที่กำลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลชายซีเกมอยู่ในเวลานี้ นะผมเป็นว่างานนี้เป้าหมายต่อไปของมิกามินะฮะอาจจะเป็นวีระเทพป้อมพันธุ์ที่จะดึงเขาไปสู่คอนซาเลซัปโปโรก็เป็นได้งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าข่าวนี้จะจริงแท้แน่นอนแค่ไหนแต่ถ้าเป็นจริงเนี่ยแฮปปี้ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนามหลังกลุ่ม B อันดับเปลี่ยนทีมชาติไทยโดนแซงซะอย่างนั้นโดยการนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 ไทยเวียดนามอาจต้องตกรอบทั้งสองทีมก็เป็นได้ คอมเมนต์ที่ 2 2 กลุ่มรอบรองชนะเลิศเวียดนามจะได้เจอกับทางไทยจริงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรขึ้นกับทางกัมพูชาทีมของฮอนด้าทำไมพุ่งแรงขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันเชื่อว่าเวียดนามจะพบกับทางไทยแลนด์รอบรองชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียแข็งแกร่งเหลือเกิน 6 แต้มเต็มแชมป์กลุ่ม B คือมาเลเซียนะ คอมเมนต์ต่อมาสงสัยมาว่าโค้ชปาร์คจะวางแผนในการเข้ารอบอย่างไรเพื่อที่จะไม่พบกับทางทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาอย่าบอกนะว่าไทยกำลังจะตกรอบในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณประเทศไทยฉันหวังว่าจะได้เจอกับทางอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมาโดยสิ่งนี้สิงคโปร์และก็มาเลเซียจะเข้ารอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยจะแข่งขันกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมารอบรองชนะเลิศเวียดนาม 2 ไทยแลนด์ 0 จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมามาเลเซียและไทยจะเข้ารอบอย่างแน่นอนนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมมาเลเซียชุดU23 ปีอยู่อันดับต้นๆตอนนี้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คอมเมนต์ต่อมารอบรองชนะเลิศเวียดนามเจอกับทางไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเกิดอะไรขึ้นกับประเทศลาว คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยทีมมาเลเซีย 4 ไม่มีผู้เล่นอายุเกินในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคุณแน่ใจจริงหรือไม่สิงคโปร์สามารถชนะมาเลเซียได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมามันคือฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้สิงคโปร์เสมอลาวกัมพูชาชนะลาวแต่สิงคโปร์ชนะกัมพูชาแล้วประเด็นของคุณคืออะไรมาเลเซียชนะไทย10คนสภาพนี้ต่างกันเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาพูดตามตรงเวียดนามยากมากเลยเพราะกรุ๊ป A มีทีมที่แข็งแกร่งมากมายฉันเป็นคนเวียดนามแต่ฉันยังไม่กล้าที่จะคิดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมมาเลเซียชุดU23 ปีสมควรเป็นผู้ชนะเนื่องจากความสามารถทางเทคนิคและก็ผู้เล่นที่มีความสามารถในครั้งนี้ งานนะผมมันว่างานนี้นะฮะทางแฟนๆนั้นก็ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะหวังว่าไทยนั้นจะเจอกับทางเวียดนามไหมและถ้าเจอกันจะเจอกันในรอบไหนการนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันศึกนี้ยังไม่จบนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนรังฟอนตาเล่ชนาธิปผนึกกำลังแข้งท็อปญี่ปุ่นจะทานกันโชสดาตรี โดยงานนี้ผมสื่อในญี่ปุ่นรายงานมาว่าฟอนตาเล่จ่อจะคว้ามายะโยชิดะประกันหลังซัมโดเรีย โดยสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยเตรียมจะเสริมแก่งเกมรับเล็กที่2ด้วยการคว้าตัวมายะโยชิดะประกันหลังตัวท็อปทีมชาติญี่ปุ่นจากสโมสรซัมโดเรียและศึกกันโชเซเรียตรีเข้ามาเสริมแกร่งทีมในครั้งนี้ หลังจากที่เริ่มฤดูกาลมาคาวาซากิฟอนตาเล่มีปัญหาอย่างมากในเรื่องเกมรับเนื่องจากเจเซลกองหลังตัวหลักชาวบราซิลได้รับอาการบาดเจ็บยาวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วซึ่งนั่นหมายความว่าเรานั้นอาจจะได้เห็นชนาธิปสงกสินกัปตันทีมชาติไทยของเราผนึกกำลังกับทางมายะโยชิดะกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นบนเวทีเจลีก1ก็เป็นได้ในเลกที่2นี้ สำหรับทางมายะโยชิดะปราการหลังกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรย้ายสู่เวทียุโรปครั้งแรกเมื่อปี 2009 เล่นในลีกของทางเนเธอร์แลนด์ก่อนจะไปสร้างชื่ออย่างมากบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโมสรเซาแธมป์ตันในปี 2012 และปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญในแนวรับให้กับทางซัมโดเรียในการโชว์ซีเรียอาอิตาลีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แมสซี่เจเคลื่อนไหวหลังซัปโปโรเปิดตัวสุภโชคสารชาติโดยกันนี้หลังจากที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างความฮือฮาสะเทือนเจลีกประกาศปล่อยตัวสุภโชคสารชาติแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยย้ายไปร่วมทีมฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรทีมชั้นนำในศึกเจลีกของญี่ปุ่นโดยมีทางฮิโรคาสึมิกามิประธานสโมสรคอนซาเลซัปโปโรเดินทางมาเซ็นสัญญาถึงถิ่นปราสาทสายฟ้าด้วยสัญญายาว 6 เดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาดล่าสุดแมสซี่เจชนาธิปสงกสินนักเตะรุ่นพี่บนถิ่นซัปโปโรเคลื่อนไหวแล้วโดยการโพสต์ภาพเปิดตัวของสุภโชคสารชาติกับการชูเสื้อฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรร่วมกับทางบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์และก็ฮิโรคาสึมิกามิประธานสโมสรคอนซาเลซัปโปโรพร้อมกับใส่อีโมติ รูปยกนิ้วในเชิงว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ทางนี้ชนาธิปสงกระสินจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ย้ายสู่เวทีลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นเมื่อช่วงกลางปี 2017 พร้อมกับสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทางฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรโดยการลงสนามไปทั้งสิ้น 123 นัด ยิงไปถึง 15 ประตูทำไปอีก 22 แอสซิสต์ก่อนจะย้ายสู่ทีมแชมป์ 4 สมัยคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่ากำลังใจล้นหลามก็ขอให้ไปแล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของตนเองดังเป็นพลุแตกเหมือนชนาธิปสงกระสินด้วยกันแล้วกันครับสู้ๆนะฮะสุภโชคสารชาติ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ บิ๊กเนเปิดสาเหตุที่แท้จริงทำไมสุภโชคต้องไปซัปโปโรกันแน่ โดยงานนี้เป็นการสร้างความฮือฮาสั่นสะเทือนอาเซียนกันเลยทีเดียวเมื่อทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกประกาศปล่อยตัวสุภโชคสารชาติแนวรุกคนสำคัญของทีมดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปร่วมทัพฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรทีมสโมสรชั้นนำในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นซึ่งบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรของทางบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องปล่อยตัวสุภโชคสารชาติไปร่วมทีมฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่านั่นเป็นเพราะว่าได้ถึงเวลาแล้วสุภโชคสารชาติจะออกไปแสดงศักยภาพในลีกที่สูงกว่าไทยเชื่อว่าเขาจะเอาประสบการณ์จากญี่ปุ่นมายกระดับทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ได้ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของสุภโชคสารชาติที่จะแสดงความสามารถและก็พิสูจน์ตนเองในลีกที่มีมาตรฐานที่สูงกว่าไทยลีกและก็เป็นก้าวที่สำคัญของสุภโชคฐานะนักฟุตบอลอาชีพซึ่งเชื่อได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่ได้รับมาสามารถนำมายกระดับฟุตบอลทีมชาติไทยได้อีกหนึ่งทางสำหรับทางสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยวัย 23 ปีกลายเป็นนักเตะรายที่ 3 ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ย้ายสู่ฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรโดยก่อนหน้านี้คือชนาธิปสงกระสินและก็กวินธรรมสนันท์สองรุ่นพี่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ไปสร้างชื่อทีมกับญี่ปุ่นมาแล้วในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมก็สู้กันนะฮะสุภโชคสารชาติงานนี้คุณได้ไปแล้วคุณได้โอกาสแล้วคุณต้องทำให้มันเต็มที่นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกษชงเรื่องขอแฟนบอลเข้าชมช้างศึกอุ่น 75% ในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมทางสมาคมกีฬาของทางจังหวัดศรีสะเกษร่อนหนังสือถึงสาธารณสุขศรีสะเกษขออนุญาตเปิดให้แฟนบอลเข้าชม 75% ของความจุในสนามในแมตช์ฟีฟ่าเดย์ช้างศึกดวลเติร์กเมนิสถานวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ซึ่งหากอนุมัติจะทำให้สังเวียนแข้งที่ศรีสะเกษของกองเชียร์เข้าได้สนามมากถึง 7,330 คนพร้อมขออนุญาตให้นำอุปกรณ์เชียร์เข้าไปในสนามได้ สืบเนื่องจากสนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษที่เพิ่งจะจัดใช้จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมระหว่างวันที่ 5 ถึง 25 มีนาคมที่ผ่านมาก่อนที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมาใช้สังเวียนแข้งแห่งนี้ในการจัดแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทางทีมชาติเติร์กเมนิสถานทีมอันดับที่ 34 ของโลก วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมนั้น ล่าสุดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษได้ทำการยื่นเรื่องไปยังสาธารณสุขของจังหวัด เพื่อขอให้มีการเปิดให้แฟนบอลได้เข้าชมได้ถึง 75% ของความจุในสนามรวมทั้งขอให้นำอุปกรณ์การเชียร์เข้าไปในสนามได้ โดยตอนนี้ทางสมาคมศรีสะเกษกำลังรอทางสาธารณสุขนะฮะจังหวัดให้อนุมัติ ซึ่งหากอนุมัติจะทำให้ยอดผู้ชมสามารถจุได้มากถึง 7,330 คน จากความจุในสนาม 9,773 ที่นั่งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ